สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับผม เอานะครับ สำหรับ EP นี้ก็พาพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มาเบิ่งงัวใหญ่งัวยักษ์ทางวาปีปทุมครับพี่น้อง คอกพี่เอสารคามนะครับ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้มีไซส์ใหญ่เลยครับพี่น้อง สำหรับไผหาแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ จากคอกพี่เอ แล้วก็มีคู่แม่ลูกทั้งเบิดสองคู่ครับพี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับ ไผสนใจก็ติดตามในคลิปนี้ ลูกตัวเมีย ลูก KF31 ทั้งคู่เด้อครับพี่น้อง สองคู่นี่นะครับ ราคานี่ครับ อยู่แสนต้นๆครับ ยกคู่ KF31 ได้ชมกันแน่นอน เดี๋ยวทักทายพี่เอเพิ่นจักหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
เอานะครับ มื้อนี้นะครับ มี
มาสองโคมกับแม่สาวท้องแรกไซส์ยักษ์ครับผม
ครับผม เอานะครับ ใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง
ครับ
ที่สำคัญท้องวีโก้ 2 ล้าน
แม่นครับ
เป็นพ่อพันธุ์ที่ให้ลูกนิ่ง ท้องแยกเพศพร้อม
ครับ
นะครับ จริงๆมื้อนี้มีอีกหลายตัวเนาะพี่เอเนาะ
ขายครับ อยู่ในคอกครับผม
เอา ในคอกมีสองสาวติดจองไปแต่ช่วงเช้าเนาะ
แม่นครับ แล้วก็ขายไปอีกโคมหนึ่งครับ
ครับผม คู่ใหญ่เลยเนาะครับ
แม่น คู่ใหญ่เลยครับ
คู่นั้นโคมใหญ่เลยครับพี่น้อง
แม่นครับผม
นะครับ เอา แม่ 160 นะครับ มาบ่ทันต้องขออภัย ก็ถือว่าของดีมีคุณภาพ อยู่กันบ่นานครับพี่น้อง มาเข้าคอกพี่เอ ความน่าเชื่อถือ ความมั่นใจของ FC ผู้เพิ่นติดตามนะครับ ผลงานของคอกพี่เอมาโดยตลอด ก็ถือว่าจะมีของใหม่มา คันถูกใจเพิ่นก็มาปิดไว้ให้ พอได้ไปกันแบ่งกันไปเลี้ยงเนาะพี่เอเนาะ
ครับ
เอาเนี่ยครับ ก่อนไปรับชมฝากที่ตั้งฟาร์ม เบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
อยู่อำเภอวาปีปทุมนะครับผม
ครับ
เบอร์โทรกับ 083 144 2898 ครับ อีกเบอร์หนึ่งอาจารย์หันให้ได้ครับผม
ครับผม เฟซบุ๊กล่ะครับ
เฟซบุ๊กกับเอสารคาม สารคาม ไอดีไลน์กับสองเบอร์นี้ครับผม
ครับผม เอานะครับ ผมขึ้นรายละเอียดให้ เดี๋ยวมาเบิ่งแม่แรก ตัวนี้ลูกสาวพ่อใดครับ
ลูกสาว CY 096 ครับ
ลูกสาว CY 096 นะครับ สูง 100
ประมาณ 160 เลยครับ
ประมาณ 160 เนาะ
แม่นครับ
สถานะตอนนี้ท้องจักเดือนครับ
ท้อง 5 เดือนกว่าครับ
ท้อง 5 เดือนกว่าๆ กับพ่อ
วีโก้ 2 ล้านแยกเพศครับ
วีโก้ 2 ล้านแยกเพศพี่น้องเบิ่งนะครับ ยาวปานรถไฟนะครับ พี่น้องเบิ่ง แดงเข้มโบดนะครับ เหลี่ยมโตดีนะครับ ข้อขาเบิ่งครับ อกใหญ่ไหล่กว้าง เป็นงัวเฟรมใหญ่เด้อพี่น้อง ไผหาแม่บอกเฟรมใหญ่ๆ แม่นี่ถือว่าตอบโจทย์
แม่นครับ
นะครับ ใหญ่ๆ ในเรื่องของเม็ดสีก็ถือว่า
แม่นครับ
เก็บสีดีนะครับผม ถือว่าเก็บสีดี เบิ่งครับ ยืนเทียบกับพี่เอพี่น้อง
171 เลยครับเนี่ย
นี่ครับ โอ้ สูงใหญ่ครับพี่น้องนะครับ สวยเลยครับพี่น้อง แม่นี่
ขาเหยียดตรงดีครับ
เอานะครับ ตัวนี้ครับ ฟังราคาเปิดนะครับพี่เอ
ตัวนี้เปิดไว้ 93,000 ครับผม
93,000 ครับ ราคาต่อรองได้เนาะพี่เอเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
93,000 ตัวนี้ตีเอฟได้เด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
ใบหลอดผสมครบ ตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะพี่เอเนาะ
ใบเกิดมันผมเพชรเสียด้วยครับ
ครับผม ใบเกิดของแม่นี่เนาะ
แม่นครับเมื่อกี้นี้นะครับ
เอา
ครับผม ตอน
แต่ว่าใบ
มีครับ
ใบผสมใบยังมีครบ
แม่นครับ
ใบผสมหลอดครบนะครับ เอกสารครบนะครับ ในการตรวจท้อง
งามดีครับ
มีคลิปตรวจท้องให้พี่น้องเฮาพร้อม
ครับ
เอาบริการภาคอีสานนี่ส่งฟรีป่ะครับ
ส่งฟรี 100 โลครับ
ส่งฟรี 100 โลเนาะครับเนาะส่งฟรี
ครับ แต่ว่าราคา
100 โล
93,000 อ่ะ ส่งฟรี เลยครับ ภาคอีสาน
ภาคอีสานส่งฟรีครับพี่น้อง
แม่นครับ คันในราคาที่เขาเปิดได้ครับ
ครับผม เอานะครับ ไผสนใจก็ทักทายมาได้ หรือไผมักแม่ลูกสวยๆครับ ลูก KF31 มาเบิ่งคู่แรกก่อนนะครับ อันนี้ลูกสาวพ่อใดครับพี่เอ
ลูกสาว KF31 ครับผม
ลูกสาว KF31 ครับ ประมาณจักเดือนครับพี่เอ อายุ
3 เดือนครับผม
3 เดือนครับพี่น้อง อายุ 3 เดือน นี่แม่เพิ่นนะครับ ออกสีเม็ดข้าวเปลือกนี่ครับ แม่เพิ่น
เป็นสัตว์แล้วนะครับอาจารย์มื้อนี้
เอาเป็นลูกแรกหรือลูกสองครับพี่เอ
ลูกแรกครับอาจารย์
ลูกแรกนะครับ ครับ ลูกแรกแม่ก็เป็นสัตว์แล้วนะครับ กะรอบหน้าทับได้เนาะพี่เอเนาะ
แม่นครับ
แม่เป็นสัตว์แล้ว นี่ครับ แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับพี่เอ
143 นี่ครับผม
143 เด้อพี่น้องนะครับ เบิ่งแม่เพิ่น แม่สูง 143 คู่นี้เปิดไว้หลายปานใดครับพี่เอ
49,000 ครับผม
49,000 ต่อรองได้เลยครับพี่น้อง
แม่นครับ ต่อรองได้
49,000 ต่อรองได้นะครับ ไผสนใจ งบประมาณบ่หลาย อยากได้คู่แม่ลูกตัวเมียกับคู่นี้เลยครับพี่น้อง ถือว่าลูกมาดี ลูก 31 ผลงานบ่ต้องห่วงครับพี่น้องนะครับ ใส่แม่ออกเหลือแม่ข้าวเปลือก เบิ่งการเก็บสี <laughs> เบิ่งการนะครับ ทรงลูกเหลี่ยมโต ขนาดแม่ก็ถือว่าบ่ได้เด่นคักเนาะครับเนาะแต่ว่าให้ลูกเก่งนะครับ
แม่นครับ
49,000 ต่อรองได้ครับพี่น้อง ต่อไปคู่ที่สองเป็นลูก
ครับผม
KF31 คือกันเนาะ
แม่นครับผม
แม่ใหญ่
ครับ ลีหนานะครับ
ลึก
นี่หลังแตกเลยครับ
แม่ 150 ฮอดบ่ครับ 150
เลยครับผม 150 เนี่ยครับอาจารย์
นะครับ 150 กับลูกสาวประมาณจักเดือนครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาว 4 เดือนครับ
ลูกสาวอายุ 4 เดือน
หลังแตกๆเลยอาจารย์ แข้งขา
นี่ครับพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเห็นตาหนอกบ่ครับ หนอกตั้ง หลังตรง เก็บสีดี ตั้งคอ อกใหญ่ไหล่กว้างครับตัวนี้ เบิ่งครับ หลังแตกร่องมายาครับพี่น้อง แม่น สาวน้อยตัวนี้กับแม่ เป็นลูกแรกคือลูกสองครับพี่เอ
ลูกสองครับผม
ลูกที่สองเนาะครับเนาะ คู่นี้เปิดหลายปานใดครับ
คู่นี้เปิดไว้ 69,500 ครับผม
69,500
ครับ
แม่ก็ไปทับเอาเด้อครับพี่น้องนะครับ
ครับ
แม่ว่าทับลูกยังน้อยอยู่นะครับ เฮ็ดเขาเอาก็ได้ครับพี่น้อง หรือไผบ่มีหมอนะครับ จองกับพี่เอแล้วก็ให้หมอมาเฮ็ดเขาก่อนส่งก็ได้เนาะพี่เอเนาะ
ได้ครับ เฮ็ดเขา
เพราะว่าพี่เอเรามีหมออยู่ใกล้ๆ เฮ็ดเขาให้ก่อนพี่น้องเอาไปเลี้ยง
ผมตี F1 F2 นี่ก็ได้เด้อครับผม
อยากตี F ก็ได้เนาะ
แม่นครับ ตี F1 F2 นี่ผมเอาคู่นี้เอา 4,500 ครับผม
เอานะครับ บวกไป
ค่า บวกอีก 4,500 ด้วยครับ ค่าเอกสาร ค่าของไม่ตีตาค่านี่ครับผม
ครับผม เอานะครับ ไผอยากเอาไปเลี้ยงยกคู่ก็ได้ครับพี่น้อง คู่นี้ก็แสนต้นๆก็ได้ไปเลี้ยงแล้วนะครับเนาะพี่เอเนาะ นะครับ
ตี F1 F2 นี่เบิดได้ครับ สอง
นี่ครับ แม่ F1 ลูก F2 นะครับ แม่ F1 ลูก F2
4,500 ด้วยครับผม
บวกไปอีกเนาะ
บวกไปอีก 4,500 ครับ เพราะว่าค่าเขามาเฮ็ดแล้ว
ครับ
ค่าเอกสาร ค่าอย่างนี้ครับผม
เอานะครับ ครับ เอาไปอยู่คู่กันไกลแค่พี่น้อง เอาไปตั้งฟาร์มสองคู่นี่ ลูกก็เป็นตัวเมียพร้อมคราวเดียวพี่น้อง ขยายฝูงได้เร็วนะครับลูกสาวก็ใหญ่เป็นสาว
ครับ
แม่ก็ท้องพอดีทั้งคู่ หรือมักใส่ใหญ่ๆไปเฮ็ดแม่บอกกำลังหากันอยู่ 150 560
นี่ครับ
แม่นี่ตอบโจทย์นะครับท้องกับวีโก้
โอ้งามดีครับเนี่ย
2 ล้านครับพี่น้อง เบิ่งยืน ยกงามนะครับผม
สวยๆ
90,000 กับอีก
3,000 ครับผม
3,000 บาทนะครับ ชมตัวจริงได้อยู่บ้านใดก็ครับพี่เอ
อำเภอวาปีปทุม อยู่บ้านหนองกุไซครับผม
ครับผม ก็อยู่ติดตัวอำเภอนี่เนาะพี่เอเนาะ
แม่นครับ
ติดตัวอำเภอวาปีนี่แหละพี่น้องนะครับ
อยู่ซอย ข้ามกับรถตัดไงครับผม
เอานะครับ เบอร์โทรพี่เอเบอร์ใดก็ครับ
083-144-2898 ครับผม
ครับผม มีสองเบอร์นะพี่เอเนาะ
สองเบอร์
แอดไลน์มาได้
ครับผม
เฟซบุ๊กล่ะครับ
เฟซบุ๊กเอสารคาม สารคามผม
เอานะครับผม เอาเพื่อนยังไม่ได้เต็มเนาะ
ครับ
เพื่อนบ่ทันได้เต็มแอดมาได้ครับพี่น้อง
ครับผม
กดติดตามพี่เอ เพราะว่างัวใหม่ๆกับเขามาเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับ เสียดายนะครับ แม่ลูกนะครับ ใส่ยักษ์มาบ่ทันนะครับ มีเอฟซีเพิ่นมาแบ่งไปเลี้ยงแล้วครับพี่น้อง
แม่นครับ สองสาวไปแล้ว
นะครับ แล้วก็สองสาวนะครับ ด้านในพุ่นครับพี่น้อง ก็ติดจองมื้อเช้านะครับ ว่าสิมาเบิ่งแม่เฒ่า แม่เฒ่ากับแม่แดงเนาะ
ครับ
นะครับ เอานะครับ ของดีก็มีมาเรื่อยๆกับพี่คอกพี่เอสารคาม
ครับ
อย่าลืมกดติดตามไว้ครับพี่น้อง สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณพี่เอ ขอบคุณเอฟซีทุกท่าน
ครับ
นะครับ ผมบ่าวว่าที่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาจากลาไปสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม